วชุโงเรียนไปเทยวไปโรียนไปชุดเรียนไป่งสร็จแล้วไปไหนไปเที่ยวไปเล่นของเล่นที่กกอยัพูดไหมูดไหมอพอพอเลิกโรงเรียนพอเลิกโรงเรียนแล้วไปไหนต่อ เอาแล้วไม่ไปที่ทํางานอป้าเหรอเลิกเรียนแล้วไปที่งานอป้าไหมไปไปหาใครคะหาใครอีกประมือแล้วใครอีกป้าอะไรป้าิ๋อป้าอะไรอีกป้าป้าอ้อยป้าอ้อยแล้วป้าอะไรนั่งอยู่ในห้องป้าอะไรนะป้าอ้อยป้าอ้อยเ้าอลเป็นยกเียกสิ แล้วยังไงอีกแล้วไปโลตัสอีกเหรอโลตัสอะไรคะโลตัสอะไรที่จะไปอ่ะโลตัสไปอีกไปโลตาร์หรือไปบิ๊กซีบิ๊กซีอะไรบิ๊กซีปังใจปังใจชู่แลี้ยงพาท่าอะไรพาด้าปิงก้าพาด้าปิงก้อยู่แล้วงเซนทันอะไรเซนทันเซันสวัสดีค่ะบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะด้วย สวยกมังดีค่ะเด็กหญิงอะไรคะหนูชื่อเด็กหญิงแล้วเอาพ่อพี่ปูพี่ปูหันไปหันไปเด็กหญิงแล้วเด็กหญิงอะไรคะเด็กหญิงนี่เพิ่อนผู้ชายเขาตายูดิเด็กหญิงอะไรคะน้องอะไรคะพี่ปูไม่ได้ยินน้องอะไรคะชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ อบ<อ>นบ๊ายบายอีกรอบนึงบา๊บายบายค่ะ